คุณคะ ได้ยินไหมชัดคนพูดกันเสียงดังเข้ามาอีกครั้งได้ไหมคะได้ไหมคะ โอเค โอเคเดี๋ยวพี่ดูหนูไปแล้วกัน
ขอเพลงซ้อมเที่ยวอีก
ค่ะ คุณคะ อะไรนะคะ คะ คุณคะ คุณคะ ได้ยินไหมชัดคนพูดกันเสียงดัง เข้ามาอีกครั้ง คะได้ไหมคะ
ฮะ
อยากให้โทรหาทุกเวลาเธอเป็นไปได้
ขึ้นบน
สวัสดีค่ะ
ขึ้นนู่นนะ หมดเลย ขาไม่ต้อง เอาล้อป่ะ
เอา ขาไม่ต้อง
อ๋อ
ทั้งวันน่ะได้หมด
อะไรนะ
คือแบกเอาไว้นี่ก่อนแล้วกันเอาไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน
คุณคะ ได้ยินไหมชัดคนพูดกันเสียง ดัง กันเสียง กันเสียงดัง
กูเกาเปล่า
ค่ะ ได้ยินไหมชัดคนพูดกันเสียงดังเข้ามาอีกครั้ง ค่ะ ค่ะคุณค่ะ อะไรนะคะคุณค่ะ ได้ยินไหมชัดคนพูดกันเสียงดังเข้ามาอีกครั้งได้ไหมคะได้ไหมคะ
ไอ้กูก็ถ่ายตั๊กแตนไม่ได้ ไอ้เน็ตก็ถ่ายตั๊กแตนไม่ได้ ไอ้นี่เขามาบอก ผมเนี่ยอยากจะโดดลงไปถ่าย
ค่ะ คุณค่ะ
ไม่ให้ผมถ่าย
อะไร
ง่ายง่าย
นะคะคุณค่ะ
เออมันเห็นมันเห็นผมเล่นไงเล่นใช้ยังไงปื๊
ได้ยินไหมชัดคนพูดกันเสียงดัง
บลงมาแค่จากพระอาทิตย์ลงมาปื๊บแล้วลงมา
เข้ามาอีกครั้ง ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ถ่ายกันไม่ได้ ผมอยากจะไปถ่ายเอง หวยเหี้ยบอกมึงก็โดดลงไปถ่ายเองเลยเนี่ยเหี้ย
กำลังไปบ่านั่งได้
ไอ้บู้ยังนอนอยู่ไง ช่วงเช้าอ่ะ
กลับไปดิ
ช่วงเช้า มาจะเกี่ยวพวกพักผ่อนไปแข่ง เลื้อยลงมา อันนี้ซื้อมา ไม่ใช่นาฬิกา
มานี่มาเข้าเข้าอู่มา
ไม่ใช่
หนูเข้าอู่ยางแตกแล้วมึง
เนี่ยจริงๆไม่น่ามายืนตรงนี้หรอก
เข้าอู่ยางแตกแล้ว
ล้อหลุดล้อฟิง
อยากให้ อันนี้คือเพิ่งร้องกับ อยากให้โทรหาทุกเวลาถ้าเป็นไปได้ ฉันให้แฟนโทรมาใน
บอกเพลงของมิสเตอร์ที
อันนี้ อ๋อมันจะมีสอง
โน้ตเดียวกัน
อยากให้โทรหาทุกเวลาถ้าเป็นไปได้
เอาเอาเอาอะไรมาหนึ่งสามมา
ให้สนใจโทรหา
เออ
เสียงของคุณฟังแล้วมันอุ่นอุรา รู้ไหมนะมีคนแอบคิดถึง ได้ไหมลองเปิดเพลงก่อนไหมเผื่อเผื่อจะนึกออก เดี๋ยวขอลองเปิดเพลงดูก่อนค่ะ
กันเลยเนี่ยไม่เข้ามาโดนลมเลย
โอ้ยเอายาให้กีกินหน่อย
ได้อันนี้แซวอันนี้แซว
ค่ะคุณขา อะไรนะคะคุณขา ได้ยินไม่ชัดคนพูดกันเสียงดังโทรมาอีกครั้งได้ไหมคะได้ไหมคะ ค่ะคุณขา ได้ยินแล้วค่ะคุณขา มือถือหรือแฟนคลื่นไม่ค่อยชัดดีคุณละตอนนี้ทำอะไรอยู่ล่ะคะ อยากให้โทรหาทุกเวลาถ้าเป็นไปได้แชทในเฟซหรือว่าในไลน์ให้สุขใจก็โทรหาน้ำเสียงของคุณฟังแล้วมันอุ่นอุราจะรู้ไหมนะมีคนแอบคิดถึง ค่ะคุณขา อะไรนะคะคุณขา ที่จริงสัญญาณโทรศัพท์ก็โอที่อยากให้โทรมาบ่อยๆหน่อยนะคะ โทรมาอีกนะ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 คะโทรมาอีกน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 ะคะ ค่ะคุณขา อะไรนะคะคุณขา ได้ยินไม่ชัดความพูดตัวเสียงดังโทรมาอีกครั้งได้ไหมคะได้ไหมคะ ค่ะคุณขา ได้ยินแล้วค่ะคุณขา มือถือหรือแฟนคลื่นไม่ค่อยชัดดีและตอนนี้ทำอะไรอยู่ล่ะคะ อยากให้โทรหาทุกเวลาถ้าเป็นไปได้ฉันไม่แฟนจะว่าในไลน์ไม่สุขใจก็โทรหาต้องเสียงของคุณฟังแล้วมันอุ่นอุราจะรู้ไหมนะมีคนแอบคิดถึง ค่ะคุณขา อะไรนะคะคุณขา ที่จริงสัญญาณโทรศัพท์ก็โอแค่อยากให้โทรมาบ่อยๆหน่อยนะคะ โทรมาอีกนะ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 คะโทรมาอีกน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 ะคะ
เอาแต่เอาเลนเลนเลนบริษัทไปใส่อยู่ตัวกล้องเอียงใช่ไหมเอาเอียงเรามีเลนธรรมดาเราไม่มีเหรอ เลนลูกศิษย์เราไม่มีเหรอ มาจากไอ้เฟิร์ส เอออันนั้นกล้องใครอันนั้นกล้องบริษัทเราป่ะ กล้องเขา อุ้ยดีเนาะ
ถ่ายแต่ขาไง
อ๋อกล้องสามขึ้นรถเพชรเลยเหรอ
เดินใช่ไหม
เออเดี๋ยวกูไปถ่ายเพชร
อ่าถ้าถ้าไม่มีคนถ่ายล่ะ
วิ่งหมุนนอนขึ้นหมุนตรงนี้เมื่อกี้บนน่ะเราถ่ายแล้ว
หนูขอเสียงดนตรีเพิ่มด้วยนะคะ
เดี๋ยวไอ้ไอ้คลิปเดียวเล่นฮะ
หรือหูไม่ดีเหรอ
ผมมาสโลไปใส่บนได้เฟิร์ส
ไม่เสียงดนตรีมันเบา
คลิปเดียวแค่นั้นเรามาไอ้กี่มัน
อยู่ไหน
เรียนเราอะเรียนมันคิดมึงมีเหรอ
ขออนุญาตเลย
มึงมีเรียนมากี่ตัว
เห็นว่า
เนี่ยเลขของตัวเนี้ยเลขของตัวสี่สี่ห้าเนี่ย
ไม่เห็นเลย
สี่ห้าเนี่ย
ย่างไก่แล้ว
อยู่ไหนรถอยู่ไหน
รถ
ไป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 
รถอยู่นู่นนะ
เงี้ยวมาเลยเงี้ยวมาเลย
กระเป๋ากูด้วย กระเป๋าอยู่ในรถอ่ะลื้อเลยลื้อหมดเลย
ปลาเก๋า
นะ มีตังค์อยู่นะ
ยัง ไอ้ใส่ไม่ได้พูดเลยนะ
ไอ้แม่งอยู่นู่นเลยเหรอโอ้โห
โอ้ยเรื่องนี้ เรื่องว่าไอ้ เรื่องอะไรว่าจะถ่ายเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรเรื่องอะไร เรื่องที่เกิด
กล้องใคร
หวานใจ หวานใจโอ้โหยังไม่ที่จะกลับมา เอ้ยแล้วตู่
กล้องบริษัทอ่ะ
ผมถ่ายหวานใจกล้องไม่ใหม่เลยนะ แต่ว่าต้อง หวานใจแกะกล่องเลยนะกล้องนี้เลยนะ ผมถ่ายใหม่ๆแล้วนี่เราไม่รู้เรื่องเลย กลับมาโอ้โห
มาอีกนะโทรมาอีกนะโทรมาอีกนะคะโทรมาอีกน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 ะคะ
เออเดี๋ยวตอนนี้ไม่มีมาอะไรด้วย
จะให้ไปที่ไหน
แสงมันตกหน้ามากเลย
อ๋อแต่ผมไม่ผมไม่เป็นไร
โทรมาอีกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะคุณค่ะได้ยิน ค่ะคุณค่ะ ได้ยินแล้ว ค่ะคุณค่ะ ได้ยินแล้วค่ะคุณค่ะ ที่จริงสัญญาณโทรศัพท์ก็โอแค่อยากให้โทรมาบ่อยๆหน่อยนะคะ ขออีกหนึ่งรอบค่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวไปละ
หายัง
ค่ะคุณค่ะ อะไรนะคะคุณค่ะ ได้ยินไม่ชัดคงต้องเสียงดังเข้ามาอีกครั้งได้ไหมคะได้ไหมคะ ค่ะคุณค่ะได้ยินแล้วค่ะคุณค่ะ เมื่อถึงได้แฟนคุณไม่ค่อยชัดดีคุณละตอนนี้ทำอะไรอยู่ล่ะคะ อยากให้โทรหาทุกเวลาถ้าเป็นไปได้ชัดในแฟนหรือว่าในไลน์ให้สุขใจโทรโทรหาทุกเสียงของคุณฟังแล้วมันอุ่นอุราจะรู้ไหมนะมีคนแอบคิดถึง ค่ะคุณค่ะ อะไรนะคะคุณค่ะ ที่จริงสัญญาณโทรศัพท์ก็โอแค่อยากให้โทรมาบ่อยๆหน่อยนะคะ โทรมาอีกนะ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 คะโทรมาอีกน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 ะคะ ค่ะคุณค่ะ อะไรนะคะคุณค่ะ ได้ยินไม่ชัดคนพูดกันเสียงดังโทรมาอีกครั้งได้ไหมคะได้ไหมคะ ค่ะคุณค่ะได้ยินแล้วค่ะคุณค่ะ มือถือในแฟนเพลงไม่เคยชัดดีคุณล่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่ล่ะคะ อยากให้โทรหาทุกเวลาถ้าเป็นไปได้แชทให้แฟนแต่ว่าในไลน์ไม่สนใจก็โทรมาน้ำเสียงของคุณฟังแล้วมันอุ่นอุราจะรู้ไหมนะมีคนแอบคิดถึง ค่ะคุณค่ะ ได้ยินแล้วค่ะคุณค่ะ ที่จริงสัญญาณโทรศัพท์ก็โอแค่อยากให้โทรมาบ่อยๆหน่อยนะคะ โทรมาอีกนะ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 คะโทรมาอีกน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 ะคะ ดูมันจบสิ จบอย่างนี้เลยนะ
อ่า
ตอนนี้เคยพูดเหรอ
โอเคไหมฮะเน็ตพร้อมแล้วบอกได้เลยฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
ถ้าหนูขอความดังอีกพี่เขาจะด่าหนูไหม หนูขออีกนะคะพี่ รู้สึกมันยังเบาอยู่เลยทั้งดนตรีทั้งไมค์ขอดนตรีกระหึ่มกว่านี้ได้ไหมคะมัน หรือทั้งหรือเพราะ sound เพลงมันอันนั้นไหมอ่ะมันก็เลยแบบ หนูไม่รู้ข้างนอกเป็นไงแต่ข้างข้างบนตรงนี้มันมันเบาไง
มันไม่ตึบอ่ะ มันต้องตึบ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 
แล้วก็เดินโปรแกรมให้
ค่ะคุณค่ะ ค่ะคุณค่ะ อะไรนะคะคุณค่ะ ได้ยินไม่ชัดคนพูดกันเสียงดัง
แสงหอประชุมไงปรับเป็นสีแดงเนี่ย ปรับเป็นไฟหลอดไฟ ต้องปรับเป็นหลอดไฟ มีคุณนุ้ยเมื่อไหร่จะมา
พี่ร้องให้ไหม
คุณนุ้ย
ค่ะ ได้ยินแล้วค่ะคุณค่ะ สัญญาณโทรศัพท์โทร
ฮัลโหล
อยากให้โทรมาบ่อย
เนทเปิดแบบที่มีคนร้องไหมจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก
ๆไม่เป็นไร
โอเค
อืมเน็ต ยังไม่ชินดนตรีเลย เอานั้นก็ได้ค่ะพี่หวานไม่เป็นไรเลย
ฮัลโหล เน็ตเน็ตยังไม่ชินเพลงใช่ไหมฮะ
เนี่ยไม่เคยร้องกับอันนี้ไง
ใช่เพราะพี่ก็ไม่ชินกับเน็ตเหมือนกัน เพราะเน็ตก็เป็นอย่างนี้แต่พี่ชินกับเน็ตไง เน็ตเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โอเคขอบคุณค่ะพี่ต่อ พี่ต่อทำไมชอบมาขายต่อหน้าตลอดเลย
ผมชอบเวลาแฟนคลับเน็ตเยอะๆไง
มาเท่านี้แหละโอ้
ผม แม้แต่ผมอ้ำกันอย่างนี้อยู่แล้วพี่พี่อย่าโกรธผมนะครับ
โกรธ
ไม่ใช่ผมพูดกับแฟนคลับไม่ได้พูดกับเน็ต
เนทอะโกรธ
ฝากดูละครด้วยนะครับผม
เหนื่อยเนี่ย
ค่ะคุณค่ะ อะไรนะคะคุณค่ะ ได้ยินไม่ชัดคนพูดกันเสียงดังโทรมาอีกครั้งได้ไหมคะได้ไหมคะ ค่ะคุณค่ะ ได้ยินแล้วค่ะคุณค่ะ มือถือได้แฟนคลื่นไม่ค่อยชัดดีคุณล่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่ล่ะคะ